ถึงกับเสียอาการหน้าแดง ถ้าพูดถึงนางเอกคนนี้ เรียกได้ว่าทำเอาฮือฮามากๆเลยทีเดียวหลังคุณพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ได้ไปออกรายการโหนกระแสดำเนินรายการโดยคุณหนุ่ม ในประเด็นว่าพิธาได้เป็นนายกหรือไม่ แต่งานนี้ดูเหมือนว่ามีบางช่วงของรายการโดยพิธีกรหนุ่มกรรชัยได้ถามว่า เดี๋ยวเสร็จรายการนี้ผมต้องไปถ่ายสามแซ่บจะไปด้วยกันเลยไหมครับ ซึ่งคุณพิธาก็ตอบว่าทราบครับมีคนรายงานมาแล้ว คุณหนุ่มเลยถามด้วยความสงสัยว่าเอ๊ะใครกันนะที่รายงานผมสงสัย คุณพิธาก็ได้ตอบว่าคุณแอฟทักษอรเป็นคนติดต่อเลยได้มาออกโหนกระแส นี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะที่ผมมา งานนี้ทำเอาคุณพิธาเสียอาการ และคุณหนุ่มถึงกับแซวว่าทำไมถึงหน้าแดง ยังไงก็ตามคุณพิธาก็ยังยืนยันนะคะ ว่าเป็นเพื่อนกับแม่ของเรา คุณแอฟว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้น แหม